สบายดีพี่น้องสบายดี FC ทุกคนพี่น้อง อันเด้พี่น้องเอ้ย มันกำลังแปลนไป เนาะเอาดอนตัวนี้ออกมากันอะไรเนี่ย <laughs> มันเป็นแปลนบ่พ่อเฒ่าเอาเขาเอามาส่งจุเพิ่นพี่น้อง น่ะดอนน่ะเขาไปเลยพี่น้องเอ้ยบาดแน่ไปแห่งกันแปลนคักแปลนแหน่เลยบัดนี้
ข้างหน้าเลย เอาหมูก็ได้ จังหน่อยอยู่ปั๊บดิน
วิ่งกบเลยมา
วิ่งกบจากกันอยู่ถ้วย
ฮะ
อยู่ถ้วยฮะลืมเอามาให้
โอ้
หรือจะเอาเหลียบขางไปบ่
มา
น้ำมันก็2 ล้านแล้ว
2 ล้านน่าได้ซื้องวดก่อนก็ล้านกว่าแล้วก็3 ล้านกว่า ก็อย่างนั้นแหละคะแนนว่ามัน กินข้าวพี่น้องกินข้าวนำพ่อใหญ่พาม
ไปพี่น้อง
เบิ่งใช้เบิ่งอาหาร
มามาเท้า
ขอบกันด้วยลูกเคยลูกสาว
ดังเงือ จะเอาต่อช่องตอนออกบ่ออก
เออ
ตีนมันได้พอนะ
มันใหญ่นะคนเบื่อเนี่ย
ยาขาวเด้ พัวโพซีเมื่อเอาอันน่ะพี่น้องเอ้ยเอายังเกาะ
งอจัก
เอาน็อตจัก จักเพิ่นนะ
ยังรถบอกแหล่แล้วเนี่ย
เออมันฝากมากินข้าว
มีเจ็บแสบขาบ่ โอ้อะไรลูกน้อง อะไรลูกน้องเวีย
ได้บอกเวียเองว่าเอามันหักก็ไปนำบักแหล่นะบ่ซั่นน่ะ บักเวียบักอีแล้วเฮ้ย เป็นได้นัวอยู่บ่แดกนะ เป็นนัวครึ่งกิโล ยุ่นลงค่ะ ปลาแดก4โตค่ะเป็นนัวครึ่งโลเขาถิ่มลงโลดเป็นอะไร
โอ้ชองมาก
ตั้งกันห้างพอบักเตะเนี่ยไปเอามาเนาะหนังจนขาดจนยิบจนยุ่มเอา เห็นในปักสองนะบ่ได้ไปถามว่ามันราคาเท่าใด เขาขายเป็นสุดนะเว้ย แต่สิแพงเติบสุด2,000กว่าบาทผู้บ่จัก มันสิมีโต๊ะนำมันเด้พี่น้องอันนี้ ของอันพออาเต้เข้ามานั่งเบิ่งไก่เขาแล้วเขาถิ่มอยู่ในขางกันนะ มาสักเอา หนึ่งนั่งโจนขาดบักแหล่พ่อนะมาห้อยยิบเป็นป่วงอะ บ่ได้แวะถามเขาเบิ่งเนาะว่าเขาขายสุดเท่าใดเจ้า2,000กว่าบ่จัก ถ้า3,000กว่าก็คืออยู่ ยับไปเดี๋ยวค่อยเสียไม่รู้นะว่าจัก ขาละทุก
น้ำบ่
ข่อยมานั่งไปปวดปวดลง ย่อออกทิ้งนั่น มามามา มาเล็กเอ้ยมากินข้าวเวีย
เอาไปดีพี่น้องกันเนอะ
นี่ข้าวฮะ ไปกินข้าว
ดาดหมู
ไปกินหมดแล้วหรือว่าขายหายหมดขายนะ
เดี๋ยวให้พอ
ว่าห้องบอกนะ
ไปไหมห้ามล่างแล้วกันไปกิน
น้ำเย็นข่อยพูดน้ำจากกระตุกนะไปให้เอานะ เรียเอ้ย เรีย นี่เอากระตุกนี่ไปให้เอาอยู่นะ พี่พี่จะไปล่างใช้อยู่ร้องกู
น่ะขาย
นะไป เขา
พุ่นน้องน้องลุงพุ่นเด้อพุ่นพุ่นสุดพุ่น
ถนัด
ขายเลยเนี่ย
ดึงมาเลยก็ถวยปลาแดกนะเฮ้ยเธอภาษาเราอยากจำตุตุเข้ามาเลย เออ หัวปลาแดกนัวๆ
แรกว่ากินในมือเฮือนน่ะ
บ่แล้วเอามาอีกคืน
มาหาคากะลิ้วไปเอาใหม่ขึ้นโลด
เห็นแบบนี้
ได้ใหม่ไม่ใหญ่เคี้ยวพี่น้องเอ้ยตะกี้เพิ่นว่าบ่ให้ขางทั้งเฮือนท่านนี่เพิ่นบ่ให้เพิ่นเอาไว้อัน แม่เต้สิไว้เฮ็ดอันนะ
ยังหาเผาเด้อยู่
ยังบ่สุดอีกอยู่อะไรกันเด้ เดี๋ยว
พอเต้ว่าไปเลิกเลยไปเวิร์ดแล้ว
โอ้
โอ้โหได้เวิร์ดยาแล้วไป
มันก็หลายเติบเนาะ ถามแม่เต้แล้วยังพอเต้ถ้าวิถามแม่ใหญ่เคี้ยวถามแม่ใหญ่เคี้ยวยังแม่อาเต้ถามแม่อาเต้ยังพออาเต้อ่ะ
ทำพอเด็กทำสบู่
ฮะ เออไปโทรไปถามยาพออยู่วัดอีกว่าบัดนี้ <laughs> โทรไปถามมัน พายไปเอาไปถิ่มนี่ไม้อันนี้พี่น้อง เอาไปไว้พุ่นลูกไม้อันนี้นี่ มันก็ยังดีอยู่ เอามาแต่น้ำไม่ใหญ่เขียว ไม่อยู่ข้างแต่เพิ่นมากเลือดเก่าพุ่นแหละตัวนี้นะ
มันที่พัดแล้วไก่หมอเท่าเลย
ทิปมืออ่ะ ที่ดิน
แซ่บบ่เวียกินแล้ว
ไปมันหมอลูก
สบายดีป่ะลุงนะเต้
ไปดีป่าลุง
อืม
ไปไปลุง
เอาให้มือ
มึง
อ้าว
ลิงกินลมไก่
มึงจะยิงง่ายอยู่ดิ โอ้กูเดี๋ยวมึงชุดยำนี่เลยง่าย
นั่นมันหมูน่ะเก็บเรามันหมูทานลูก
ช่วยอยู่
อืม มึงไปกับบักแหลมถ้าก็ไปน้ำมึงนี่แหละ
กำลังแปลให้กูยา
อืม
ก็เห็นอย่างไม่จะว่า เอาแบบไม่อะไรเบี้ย
ไม่ออกบ้านหาหน่อไม้ เอากูออกมาเลย
อืม
ไม่เต็มถุง
เรื่องนี้ไปหาหลอกมันอยู่ทำไม
มาแล้วยายจะ มาอะไรซุกเลยไม่ยังสก
โอ้ยแนวมันลูก แนวเขากินสม
ละ โอ้ยแนวกิน
กินกันยังอะนะ
เจ้าของขาวแล้ว
เราจานเรียงถึงนั่น
ใจกินใบไม้
ใบสองฝ่าลูก
อ๋อ
มันจะจงไว้พ่อยซีบอกมันกินผู้เลยบ่เนาะ
ไปไหน
เมื่อบ้าน
มึงแล้วเมียมึงอะไรอย่างวะ
มันมีเรากินคนเดียว
ก็ทำมาสิ ก็ทำสิ
หืม
มันมาเลยแต่เขาป่วยรู้ว่าเป็นหิวเขาแห้งบ่ เอาเครื่องนั่นพอ
เอามาเบิดแล้วห่านนะ รักมันก่อน
ยัง
รู้ว่ารักรักนี่เว้ย
รักยัง
ฮัลโหลสิ พี่เมื่อหอดเทือนแล้วบ่ กินข้าวอยู่พุ่นบ่คันบ่กินแล้วสิจงของกินอยู่พี่ไว้ให้ มากินอยู่พี่
ให้ไว้
เออเออฝ้าวมาสินะ
ง่ายอยู่
เออสิมากินพี่จงไว้แน่ เกือบมั่วแม่เพิ่น
รักแค่นี้เบิดแล้ว มันก็จงไว้นานแล้ว
ตักใส่จานอันเดียวนะในถุงใน
มันถวยหนึ่งพอนะเอาไว้ให้ชอบตอนชอบ
ก็อีกเฮ้ยจ้องต่อ
มันผู้อยากนะ
ใส่กระปุกเขาแล้วไว้ห้ากระตักออกเออ อัดเมียนเออเอาเมียน
เบิดเอาเบิดเกลือเลยเว้ย
แล้วนี่เขานี่เว้ย
ฮะ มึงบ่ได้เบิ่งบ่ เขาใส่กลัวมึงเบิดหรือเปล่า กินอิ่มนะเบียร์ เป็นต้นจิตนะ
เพราะหายแห้งว่ะอาจารย์เอารถเขาไปเสียกูโก้กันให้ละ ลาบ
ข้าวอยู่ป่ามันก็แซ่บอยู่ที่เจ้ย
แล้วนกแหวกมาเล่นเรื่อง
เฮ็ดแบบในคลิปมึงบ่เห็นบ่ เลียนแบบเขา
ถ้าเขาไปเบิกป่าให้
เรียนแบบบ่
ไม่ใช่
เมื่อจะมาทางกุกมากุกใหม่
4-5 พันเนาะ
Sorry.
หน้าเบิก3 เฮกตาร์ขาย300,000 550,000
มาบ่มานำเนาะมันบ่กินก็ได้
ปากข้าง100 เมตร
หน้าไปหน้าอันจันนุกน่ะนี่ต่อไม่ทับใบขึ้นไปนี่
ต่อโน่นอ่ะ
นู่นไหน
ต่อใครกล้อง
โอ้มันโศกโพดพอ
มันเป็นสุดเลย
โศกลายโพดพอ
พ่อขับเห็ดโอ้
สูงยังสูงพระมันบ่
มันเป็นหินไง
หวย เป็นหวยเป็นห้องเลยล่ะ
เป็นห้อง
มียักษ์สูงบ่
สูง
มีข้าวดง
พี่มันบวชเป็นถ้าเขาเอาดินในทาง
อืมเป็นหมกทะลุก็ได้ได้
มันเป็นโศกมันเป็นห้องลายกับเฮากับบ่นับบ่ได้แล้วเนาะ บ่แต่เพิ่นสิมีเงินไปซื้อ
แป้งเอา
ว่ากันก็ได้เออบอกราคามา
ขึ้นต่อขางพุ่นขึ้นต่อขางพุ่น
ต่อเฮ้ยสุดเถอะ คนละใบ สุดต่อเฮือนล่าว
โอ้ไปถอกน้ำใส่ แม่นครับ
เอาผู้เคลื่อนหลังยังจะไปอีกอยู่แล้ววะ
ดูว่า
ฮะ
ยินเนี่ยวินเนี่ยประแดกนำเขา
อิ่มอยู่บ่พ่อเฒ่าเอ้ย
ยังกับหงาปาก
<laughs> เป็นไดกินบ่ทันลูกทันหลานบ่
เนี่ยเบิ่งติดสวยสิเอ็นบ่ไปแม่
<laughs>
ใส่หมวกอีล่ะ
ตายไปลงห้องนอนแล้วบัด เอาเงินไว้แหละ
โอ้ย ตัวเองก็กินบ่ได้ลงไปอยู่นั่นน่ะ
ฮะ
ไปสิไปกินได้อยู่นะมันเหงาเหงาใหม่
โอ้ยที่รถออก ออกมา
อ่ะพี่น้องเอ้ยสามีแล้วเด้อจ้า